สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมอ่า แนวทางฮานอยนะวันนี้นะก็มาช้า อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาช้านะ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยว ไม่มีเวลาเนาะ อืม ฮานอยวันที่ยี่สิบสามนะครับช่วงนี้เฉพาะกิจเขามาดีนะครับเมื่อวานก็เสียดายที่ไม่ได้จับสี่แปดแปดให้นะครับฮานอย จับสี่แปดเจ็ดนะเกือบแตกสามตัวรอบปกติ นะไปตัดสี่แปดออกแต่บอกว่าอยู่ในไลฟ์นะในคลิปอยู่นะครับว่าให้เบิ้ลแปดแปดนะถ้าใครชอบนะโอ้โหมาจริงนะครับ เสียดายนะเมื่อวาน อ่ะสำหรับวันนี้นะครับตัววิ่งรูดผมให้ไปที่แปดกับเก้านะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดกับเก้านะครับสำหรับฮานอย ตัวเจาะก็จะมี แปด สาม แปด สี่แล้วก็ เก้า สาม เก้า สี่นะครับ แปด หนึ่ง แปด สองนะครับ เก้า หนึ่ง สาม สี่แล้วก็ สี่ หนึ่งนะครับ อ่าสาม สี่ สี่ หนึ่งมาจากไหน มาจากเลขไหล <laughs> เออไม่อยู่ในชุดแปดเก้านะครับวิ่งรูดแปดเก้านะครับส่วนชุดสามตัวนะผมจัดไปที่หนึ่ง สี่แปดแล้วก็ สาม สี่ หนึ่งนะครับอ่า หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ หนึ่งขอให้แตกสามตัวนะครับตัวเน้นก็จะมีไปที่แปด สาม แปด สี่นะครับ เก้า สาม เก้า สี่ สี่ชุดนี้น่าจะมา แน่ๆหนึ่งชุดหรือสองชุดแปด สาม แปด สี่ เก้า สาม แปด อ่าเก้า สี่โดยเฉพาะ แปด สี่ สี่ แปดนะเออผมจับผิดน่าจะจับหนึ่ง แปด สี่ให้นะครับ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่อ่ะเป็นไรกลับตัวก็แล้วกันนะครับ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด สาม สี่ หนึ่งอ่า ให้สองชุดนี้ นะครับ ที่เป็นตัวเด่น อีกตัวหนึ่งนี่แหละ ชุดสาม สี่ก็น่ามองนะครับ สาม สี่ แล้วก็สี่ หนึ่งเลขไหลช่วงนี้ไม่รู้เป็นไงไม่รู้สี่ หนึ่งมาบ่อยเกือบทุกงวดนะครับโดยเฉพาะห้า สี่ หนึ่งแต่วันนี้จับสาม สี่ หนึ่งให้นะครับห้า สี่ หนึ่งวันก่อนก็มาแล้วเมื่อวานมา เมื่อวานมาอีกสี่ หนึ่ง ห้านะ จับไว้เลยนะครับ <laughs> เอออ่ะ สาม สี่ หนึ่ง ลองก็แล้วกันนะครับสี่ หนึ่งเผื่อจะมาด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยอ่ะสำหรับลาวสตาร์ลาวสตาร์ช่วงนี้เป็นไงมันก็ไม่รู้ ออกวนเวียนแต่วันเกิดวันที่ยี่สิบเก้านะครับเมื่อวานแล้วก็พศเกิดสองสามออกมาหมดเลยวันก่อนก็เก้าสอง วันก่อนออกอายุสามสี่ สี่สามอะไรประมาณนี้ของแอดหมดเลยนะครับมาหมด <laughs> แต่ไม่ได้ให้ไปนะครับโอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ ช่วงนี้ใกล้เดือนเกิดด้วยนะก็มารัวๆนะครับ มารัวๆเมื่อวานนี้มาทั้งพศมาทั้ง วันเกิดเออ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยวันนี้ <laughs> เออรู้สึกว่าจะจับยากนะก็ดูเป็นแนวทางไว้เฉยๆก็ได้นะใครไม่ ไม่ยังไม่กล้านะครับยังไม่กล้านะวันนี้ ผมให้เด่นไปที่ หนึ่งสองนะครับ ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะช่วงนี้จับทางยากจริงๆสูตรจากที่เดินดีๆมาแล้วมันก็สะดุดพอสะดุดนี่สะดุดยาวเลยนะเหมือนเครื่องเสียงตกล่องเลยนะเอาคืนมาไม่ได้นะครับ ขออภัยจริงๆสำหรับลาวสตาร์ก็เบาๆนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มยังไม่มาเลย นะสูตรเขากระจาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาอยู่นะ <laughs> เออ โอเคหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งสอง สองหก สองเจ็ด สองห้า เก้าหกแล้วก็สองเก้าตัวเดิมด้วยจับวันเกิดตัวเองให้เผื่อเข้ามานะครับช่วงนี้สามสี่ อะไรนะเออสี่สามสี่สามสองเก้าสองสามนี่ เลขเกี่ยวกับผมนะครับอาจจะมา <laughs> อาจจะมา รัวๆนะครับช่วงนี้นะใกล้เดือนเกิดแล้วนะครับเดือนหน้าชุดสามตัวจัดให้นะครับ จับอะไรดีแป๊บหนึ่งนะ มีหกมีเจ็ด สองเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งด้วยไหมเจ็ดหนึ่งไม่มีอ่ะ กี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวเจ็ดหนึ่งตัวหนึ่ง สองเจ็ดไปแล้วสองหกสองเจ็ด ไม่มีหนึ่งเจ็ดได้ยังไง หนึ่งเจ็ดอ่ะนี่แหละ โอเคส่วนชุดสามตัวนะครับก็ จับไปที่ อืมช่วงนี้เขาก็มาอยู่ประมาณนี้นะเมื่อวานออกเจ็ดสองเก้านะ ไม่แน่วันนี้อาจออกสองเจ็ดนะครับ สองเจ็ดอะไร ชอบเบิ้ล ช่วงนี้เขาเบิ้ลมาดีนะ จับแบบนี้ให้นะ อ่ะ สองสองเจ็ด สองสองเจ็ดเออเผื่อมานะครับ <laughs> เออ สองสองเจ็ด ตัวเดิมเมื่อวานออก สองเก้านะครับ จับตัวนี้ให้เลย ตัวเก่านะครับหนึ่งสองเก้าหรือเก้าหนึ่งสองอ่ะ หนึ่งสองเก้าสองสองเจ็ดนะครับที่จับให้นะครับ สำหรับแนวทางของลาวสตาร์นะครับขอให้ปังนะครับช่วงนี้มันมาแบบแปลกๆนะครับชอบเบิ้ลก็จับเบิ้ลแบบนี้ให้นะครับสองสองเจ็ดหนึ่งสองเก้า ลุ้นนะครับ ลุ้นสองเก้าตัวเดิมมาไม่รู้มาแล้วมาอีกเป็นเวลานะสองเจ็ด หนึ่งสองนะครับที่ชอบนะ ก็จะมี สองหกอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลาวสตาร์นะครับผมอ่ะขอให้ปังกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ